สวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวการรับประทานขนมปังสุดๆ S U S S U S ค่ะ อันนี้เป็นหน้า ไม่ใช่หน้าสิ เป็นไส้ นมสดนะคะ ชื่อว่า นมสุดสุดนี่ คือซื้อมาใส่ตู้เย็น อันนี้ก็เป็นไม่ได้เป็นเคล็ดลับ แต่เป็นวิธีกิน แล้วก็เวฟ สักสามสิบวินาทีนะคะ ความร้อนความร้อนอยู่ที่นี่เห็นไหม มันจะมีไส้อยู่ ความร้อนอยู่ที่ประมาณ แล้วแต่อะ คือแล้วแต่เครื่องไมโครเวฟของแต่ละคนแต่ของเรามันอยู่ที่ประมาณ เอ่อแปดร้อยดูดิคะเนี่ยไส้คือแบบ ตักกินได้อะดูดิ แล้วคือแบบ คือเราจะบอกว่า ขนมปังเขาดีมากคุณ ทุกคนเขา เขาทำขนมปังมาแบบ มันสมชื่อจริงๆอะสุดๆอืม อืม มันแบบ ไม่ได้หวานมาก แล้วก็ไม่ไม่เลี่ยนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อร่อยมากเลย อืม อืม คือถึงถึงแบบซื้อที่ร้านทานเลยเขาก็จะเอาเขาแบบไมโครเวฟให้ เพราะว่า มันแบบจะได้เยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ย อืม แรกเริ่มอะ เราเริ่มทานที่สาขา ครั้งแรกเลยที่รู้จักค่ะ รู้จักเซ็นทรัลเวิลด์ เขาไปเปิดเป็น pop-up store ตรงหน้าโรงหนัง ตรงนั้นน่ะ คนรีวิวเยอะมาก แล้วก็ ทานมาเรื่อยๆ ที่ที่ซื้อบ่อยที่สุดอะคือสาขา เอ็มโพเรียม ชั้นสี่ ตรงโซนกูเม่ เอ็มโพเรียมนะไม่ใช่เอ็มควอเทีย แล้วก็ เขาก็มีทยอยเปิดสาขามาเรื่อยๆค่ะ จนตอนนี้แบบ <coughs> มาเริ่มที่อ่านมานะ เริ่มมีแบบเดอะมอลล์บางกะปิ มี flagship ที่ เอ่อ พารากอน อ่านเร็วๆเหมือนมีเซ็นทรัลบางนานะ ทานมาเกือบครบทุกรสแล้วค่ะ แต่ว่า รสชาติเขียวอะ ที่เขาว่าแบบพีคๆกันอะ สำหรับเราเราว่ามันขมไป รสที่แบบ ชนะเลิศเลยอะ น่าจะเป็น นมสดนี่แหละ แล้วก็ อันนี้อร่อย เชดโด เชดโดชีส อันนี้คือแบบ พีคมาก แล้วก็ที่แบบอร่อยแบบ recommended เลยนะ ก็คือ ไส้ทรัฟเฟิล อันนี้คือแบบแต่มันจะเป็นแบบ feel ของคาวนิดนึงเนาะ ทรัฟเฟิล แล้วก็ที่ยังไม่ได้ทานอ่ะจะเป็นช็อกโกแลตกับ
Please log in through the Google Home app.
Google ไม่คุยกับเรานะ <laughs> คือแบบ ที่นั่นเลยอ่ะ พีคๆเลย ที่เขาว่าอร่อยกันนะ เป็นแบบไส้ทอฟฟี่เค้ก ไส้ไส้กาแฟ ไส้ช็อกโกแลต อะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่เป็นคนไม่ได้ทานของพวกนี้เลยอะไรเงี้ยค่ะ นมสด เนยสด นมสด เนยสด อืม แล้วก็อยากลองมากคือโอริโอ ไม่เคยสั่งทานเลย อืม หนึ่งก้อน หนึ่งอิ่มสำหรับพวกเรา คำเตือน ห้ามรับประทานเกินวันละหนึ่งก้อน มิฉะนั้นคุณจะต้องวิ่งเกิน หนึ่งชั่วโมง คือเขาใช้ของคุณภาพดีมากนะคะ ตัวเนื้อขนมปังคือแบบนุ่ม ทำโดได้ดีมากเลย แล้วก็ไส้ก็คือดีมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำเลยนะคะ ร้านสุดๆ ขนมปังไส้ต่างๆ เลือกได้ตามใจชอบเลย ไม่มีสปอนเซอร์เข้า อันนี้อร่อยแล้วก็รีวิวเองนะคะ เลิศ เลิศจริงๆ เจอกันคลิปหน้า อยากให้ทานอะไร คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะ อร่อยจริงๆนะคะ